ครับ โอ้ พรานจ๊อบเนี่ยหยังนะ
หาเหยื่อป๋าครับผม
หาเหยื่อป๋านะครับ พรานจ๊อบ
เยอะแยะเลย
โอ้ พรานจ๊อบกำลังขุดไอ้ขี้คูครับ ไหนผ่อขี้คูแล้ว นี่ท่านผู้ชมผ่อแล้วครับ ขี้คูนะครับ
นี่ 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 นี่
เหยื่อป๋าโลมากะ
เหยื่อป๋าวาฬนะ
เหยื่อป๋าวาฬนะ ช่วงนี้ป๋าวาฬขึ้นเนาะ
ป๋าวาฬขึ้นน้ำ
ป๋าวาฬขึ้นน้ำนะครับ น้ำตานองครับ ป๋าวาฬขึ้นน้ำ พรานจ๊อบบอกนี่ครับ ขี้คูลักษณะแบบนี้นะครับ บ่เหมือนขี้เดียนเนาะ ถ้าขี้เดียนจะแข็งๆ ขี้คูจะนิ่มๆ นะครับ
ดุกดิกดุกดิกหน่อยๆ
ขี้คูมันก็จะคดอยู่นะครับ นี่ครับ ตอนนี้ครับ โอ้ อย่างนักเลยเนาะ โอ้ ทอดแกล้มเหล้านี่ก็
โอ้โห มันตึงกรอบตึงมันเฮียนะ
บอกไว้เอาป๋าแล้วเนาะ
มันตึงปวดตั๋วเปียงเหล้าเฮียนะนี่นะ
ทอดแกล้มเหล้าครับ
แพจะอุ้ม
แพจมอุ้มๆ อยู่พุ้นนะ หัวหมานี่ก้านี่ครับ โอ้ นี่ครับ อันแพมาลักใส่หืนงัวทำนี่ครับ <laughs> จะเล่นตังที่ข้างปอมพี่นะ จะนั่งจอมไปจอมมางูเหลี่ยมปันลงปุ้นนะ <laughs> อ๋อ ช่างรุดกำลังจอมเบ็ดนะครับ โอ้ น้ำตากำลังไอ้น้องครับ จอมเบ็ดปลากด ได้ก่อรุด ได้เตี่ย ได้หลายก่อ
ก็ได้แล้วครับ
หมกทอดกรอบนี่กะ ไปแล้วครับ เดี๋ยวได้ครับ เดี๋ยวเราจะไปจอมปลากดกันนะครับ แต่ถ้าได้ไอ้โลมาก็เอาโลมาเนาะ
ถ้าเฮาได้ปลาตั๋วนี้กิ๋นก็คือว่าต๋ายทั้งหมด
ต๋ายหมดเนาะ
ผมจะต้มแกล้มเหล้าเหียนะ
ไป ไปครับ เดี๋ยวติดต๋ามไอ้ผ่อครับ ว่าเฮาจะได้ป๋าหยังพ่อง น้ำกำลังนอง กำลังหมอกสลึมสลือเนี่ย ตึกละถ้าบ่ได้ก็เมาเนาะ ได้ก็เมา บ่ได้ก็เมา นี่ครับ ต๋อนนี้รถเฮาพร้อมแล้วนะครับ นี่ครับ พวกพี่เหนียว นี่อุปกรณ์เฮากะ
อุปกรณ์ครับ
พร้อมเพรียงครับ
เครื่องทำมาหากิน
ไป เดินทางครับ ไปครับ เดี๋ยวติดต๋ามกั๋นไปผ่อครับ ว่าจะได้ป๋าหยังเนาะ ต๋อนนี้เฮาก็มาอยู่ตี้น้ำตานะครับ น้ำตาตี้ลำธาร พรานจ๊อบกำลังเดินลงไปละ จะได้ก่อเนาะ เดี๋ยวนี้เสียงน้ำก็ครับ อันนี้มันเป๋นฝายเก่าอะนี่ เหมือนหินเลี้ยงนี่ เดี๋ยวกำลังผ่อจุดมันเนาะ จุดลงเบ็ด น้ำแห้งพอสมควร ตึกละกับจระเข้กาบลงไปเอา
ใหญ่แค่ได้ปลาวาฬเลย ผมนะ
นี่นะ ครับ อ้าว เดี๋ยวเราจะลองลงตรงนี้เนาะ เพราะว่าป๋ากดนี่มันชอบน้ำเจียวเนาะ จะมา ครับ น้ำเจียวนะครับ นี่เจียวมากเลยนะครับ
เจียว
เจียวคือลึกเนาะ
ลึกคอ
เปียงคอเลยเนาะ ตรงนี้นะ เราจะลองผ่อ ลองโลหาไม้แง้มกันนะครับ ปักเบ็ด ดูอุปกรณ์เฮานะ ในผ่อถุงก่อน ในถุง ในถุงนี่
เฮาเหียบ่ใค่มักมันหื้อเด้
<laughs> คือ
อันนี้มันคอเดียวกั๋นฮู้กั๋นเนาะ
คอเดียวกั๋นฮู้กั๋นครับ ครับ ยาดองน้องลืม อันนี้ก็ อันนี้เหยื่อป๋ากะ
เหยื่อคน
<laughs> เหยื่อคน โอ้ เปิ้นมาปิกนิกตอนกลางคืนนะครับ
เหมาะ บ่เกิน 3 นาทีกิ๋นแน่
นี่นะ นี่เหยื่อปลากดเลยมันก็
แต่สลักบ่หื้อผ่อนะ
มันเหม็นนะ ผ่อนี่อย่างเดียว มันเหม็น มันเหม็น
เหม็นคือน้ำเปียกของสาบอยู่อะ
ขว้างพดทะเลก็ยังสาบอยู่
เข้า ขอจัด ครับเนาะ
ลองก่อนเนาะ เดี๋ยวเราจะลองเหยื่อหมักผ่อก่อนนะครับ เหม็นคือ
เหม็นคือ น้ำเปียกของสาบอยู่
ใส่ปากสักมุมเลยนะ แกมเหล้านี่ครับ
กิ๋นเหล้าบ่ได้เลย เหม็นติดมืออยู่นะเดี๋ยวนี้
กลิ่นแฮงมากเลยนะครับ
แฮงครับ แฮงคือ เดี๋ยวนะ 89 ปี๋อะ
หมักไว้นะ
ครับ
โอ้ อันนี้ถ้าเราจ๋ำลงไปนี่ก็ป๋าปุ้นนะเนาะ อยู่ละ ไอ้หลุมมันก็ขึ้นมาหมดนี่
มันได้กินครับ
เอา เดี๋ยวลองมาลุ้นกั๋นครับ ทุ่ม พอดีว่าเฮาเบ็ดมาสองหลังนะครับ นี่แหมหลังนี่เฮาจะใส่ขี้คู่เนาะ
ครับผม
แหมหลังเฮาจะลองขี้คู่ผ่อนะครับ ว่าหลังใดจะกิ๋นก่อน จับ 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 นี่นะ นี่นะ ป๋ายเบ็ดนี่นะ
<laughs>
นี่ครับ เฮาต้องผ่อป๋ายเบ็ดนะครับ แต่กี้ดิ้นกำแล้วครับ
กระดิ่งนะ
เอาลู ดึงละ ดึงละ แต่ว่ามากิ๋นแล้วนะครับ เหยื่อหมักได้ผลครับ ลองเหยื่อขี้คู่ผ่อ
เหยื่อในต๋ำนานนี่นะ
เหยื่อในต๋ำนาน ภูมิปัญญาชาวบ้านครับ
เจนคนเฒ่าคนแก่เปิ้นละ
อันนี้จื๊นเฮาต้องใจ๊เม็ดใหญ่มันก็
ครับผม
เนาะ
มันอยู่ตี้น้ำเตี้ยวบ่เตี้ยวครับ น้ำไหลแฮงบ่แฮง
เอา โยนลงไป เพราะว่าป๋ากดนี่มันอยู่ปื้นน้ำเลยนะครับ จื๊นเนี่ยเนาะ เปิ้นฮ้องจื๊น ใหญ่หน่อย
เคีย
ปุ้นน่ะ เขา ป๋ายไม้
<laughs> ใส่เนาะ อยู่เคียเขา เดี๋ยวผ่อสายเบ็ดอย่างเดียว ผ่อเคียเขาดิ้นเต๊อะ
ต๋อนนี้คือสายเบ็ดเฮาค้างปุ้นนะครับ ป๋ายก็ไหม้ปุ้น <laughs> คือผม
อยู่
งานนี่
เออ ผ่อก็ไหม้ไว้ก่อนเลย
ครับ ดูท่านผู้ชม พอมันสตกป๋ายเบ็ดครับนี่ ป๋ามาแล้วครับ เหยื่อหมักได้ผลครับ นี่ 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 ดูครับ ดูครับ กิ๋นมาแต่ เฮ้ย เออกำลัง เดี๋ยวไม่เสียเวลาครับ ไอ้สักโบกก่อน ป๋าเปื้อบุ โอ้ น้อย โอ้ เจ้าตี๋แฮงนี่ เอาไป กี้เฮาบ่ได้หื้อเปิ้นก้า คันนี้คือผมเราเนอะ นี่ครับ บ่เสียเวลา เอาสักโบกก่อน ป๋าบ่กิ๋น คนห้าวก่อนแล้วครับ <laughs> นี่ครับ สุดยอด ลูกจิ้นทอด
หวานนะ
หวาน พกลูกจิ้นมา
หวานกิ๋นลูกจิ้นเนี่ย โอ้ย มันต้องปิ้งป๋า
นายพรานพกลูกจิ้นทอดมาพร้อม
มีก๋านเคลื่อนไหวแล้วเบ็ดเดี๋ยวนี้นะ กิ๋นย้อมใจ๋ไปก่อนเด้อครับ ถ้ามันเป๋นของเฮา มันเป๋นของเฮา
จื้อละกับลูกจิ้น
ก็ขอ ลูกจิ้นทอดนี่เสี้ยงไป ลูกจิ้นทอด
ต๋อนนี้สถานการณ์นิ่งครับ
นิ่งแล้ว
นิ่งปิ้ง
เงียบกิ๊บ
เงียบกิ๊บ คือลุ้นเหียต๋อนแรก
มันก็มีอยู่แบบ
จบแล้ว ป๋ายัง ป๋ายัง ป๋ายัง
โลมาเนี่ย
โลมากะ ปี้ว่าฉัน โอ้ย <laughs> ป๋ายังนี่
โอ้ยเนาะ
ป๋าหนามครับ นี่ป๋ากระบี้หรือป๋าหนาม เอาละ ก๋ำลังใจ๋ตั๋วแรก รอคอยมาตั้งนาน
ขาวมันอะ ปาก
เหล้าเสี้ยงเป๋นขวดละ
เหล้าเสี้ยงเป๋นขวดเลย
เอาละครับ ได้ก๋ำลังใจ๋
เหยื่อมักบ่กิ๋น กิ๋นไส้เดือนเนี่ย
กิ๋นขี้คู่นะครับ
เออ กิ๋นขี้คู่
แต่เหยื่อมักก็ดิ้นอยู่เหมือนกั๋นนะ
นี่ก็เอาอยู่
โอเคครับ ตั๋วแรก อ่ะ
หมาน หมาน หมาน
หมาน เหล้าเสี้ยงไปขวดละ
ตี 2 ตี 3 เลยบ่ได้ป๋าเจ้า
ครับ กับแกล้มก็จะเสี้ยงละ ป๋าได้ตั๋วนึ่ง อ่ะ เป๋นสัญญาณตี้ดี ฝนก็ตกครับ ผ่อหัวพรานจ๊อบแล้ว <laughs> อย่างงัว ไอ้
ลงทุนขนาด
อย่างงัวน้อยโดนเลีย
เมางัวเลียหัว
เออ ต๋อนนี้ฝนตกนะครับ สุดยอด ดึกดื่นกึ่งคืนบ่หลับบ่นอน เอาละ ตั๋วนึ่งก็ดีใจ๋ละอ่ะ มาเถอะ ได้ป๋าตั๋วนึ่งนะครับ ต๋อนนี้เฮาเปลี่ยนแนวครับ เปลี่ยนวิธี
บ่ได้กิ๋นอะ
บ่ได้กิ๋นละ ป๋าบ่ได้กิ๋น เฮาเปลี่ยนวิธีครับ
เอา
อันยับเขียดเรา
เขียดไปดีกว่า
ครับ ก่ำลังแป๋งไอ้ตี้จับเขียด ยับเขียดอยู่นะครับ ป๋าเนี่ยบ่ได้กิ๋นได้กาบแล้วเนาะ
บ่ได้
บ่ได้กิ๋นละ บวมเฮ้ย
บ่ได้กิ๋นละ ผมเรื่องใจ๋อ่อนมาละ
ใจ๋อ่อนละ ต้องก็ฮ้องโอกอากโอกอากอย่างเข้า อันลูกชิ้นทอดก็หมดไป <laughs> เหล้าก็เสี้ยงไปขวด
เหล้าก็เสี้ยงไปขวด
<laughs> ได้สักอย่าง
บ่ได้ วันนี้เฮา ไอ้ออกบ้านบ่จับ ไก่บ่ขันเนี่ย
ออกบ้านบ่จับเมียด่าอีกวะ
เมียด่า
เมียด่า
เมียด่ายังลู่มาอยู่
เมียด่า
คนเฮาต้องสู้เนาะ
เอาละ นี่ลองวิธีพอแล้ว ลองก่อนเนี่ยจะได้
สมมุติว่า สมมุติว่านี่ไปเขียดนะครับ นี่นะ
แล้วเขียดตัวน้อยเนาะ
เอารุ่นนี้ก็ได้
รุ่นใหญ่หน่อย นี่กบอีกแล้ว เอาเลยครับ
มาปุ๊บ เฮาใส่ไม้ปุ๊บ เฮาก็ปั๊บ
โอ้ ลำจะได้ต่อ
มันก็จะวีดเข้าในนี้
กลุบๆ เข้าในหั้น
แล้วกำนี้เฮาก็เปิดฝานี่ เป้ง
อ๋อ เอาไป
บ่ทันได้ใส่ขี้ก็ยัง
โอเค กิ๋นหมาบลื้นตึง
กิ๋นนั่นเลย ตั๋วแล้ว
กิ๋นตั๋วนะ โอเค ไป ไป ไปแล้วครับ เปลี่ยนภารกิจเรา ยับเขียดคืนนี้
เดี๋ยวเราหาไม้
อ๋อ ต้องมีไม้เนาะ ไม้เสียบ แม่นละ แม่นละ
หัวเขียดนี่ก่อน
นี่ครับ ฝนก็ตกเสียๆ ครับ ตอนนี้เวลาก็ประมาณตี 2 ปลายแล้ว อ๋อ เผื่อต่อด้ามเนาะ ต่อด้ามมันยาว ครับ ภูมิปัญญาชาวบ้านเนาะ แล้วไอ้ตี้จับเขียด ตี้ยับเขียด
คืนนี้กิ๋นแบบผีสือผีโพงเลย <laughs> จูบเขียดอะ ของขึ้นนี่ว่ะ
จูบป๋าบ่ได้ จูบเขียด
จูบป๋าบ่ได้ จูบเขียดดีกว่า
ป๋าก็ได้เห็นตั๋วปอเนาะ
เพราะว่าฝนตกใสๆ อย่างนี้ เฮาต้องจูบเขียด
จูบเขียดดีกว่าเนาะ แปลงร่างเป็นผีโพง
เป็นผีโพงดีกว่า
<laughs>
เป็นนายพรานป๋าถ้าอย่าบอกเป็นตาแล้วเดี๋ยวนี้
บ่ได้เรื่องละ
รู้สึกว่าอย่าบอก บ่ได้กิ๋นเนาะ
ตอนนี้ขาก็เหมือนย่างเหมือนปูลงต้งแล้วนะครับ
<laughs> เดินซ้ายไปขวา เดินขวาไปซ้าย
เดินหน้าถอยหลังสาม เดินหน้าหนึ่งถอยหลังสาม
จังหวะรำวง
สามช่า เอาละครับ เดี๋ยวเราเปลี่ยนภารกิจครับ เดี๋ยวมายับเขียดกันดีกว่า
เขียดกันดีกว่า
จ๋ำเบ็ดแต่บ่ได้ละ ได้กิ๋นได้กาบสักอย่าง
บ่ได้กิ๋นละ ไปมงเนี่ยก็ได้เลย ป๋าห่านี่ มีหูกำเนาะ
แบบบ้านนี้เมาเหล้าให้นะ บ่กิ๋นละไอ้เนาะ ปะ ยับเขียดดีกว่าครับ นี่ใบหยังนี่ หญ้าหวายบ่
หญ้าแมงไว้ หญ้าสาบเสือเนี่ย เวลาเฮาเด็ดไปสักสี่ห้าใบเอาไปต้ม ก็จะเป็นต้องกิ๋นยาฆ่าพยาธิ
นี่นะ
ครับ
อันก็ลองห้าวสักหยอด ลองกิ๋นได้แต่ อ๋อ พยาธิออกเป๋นปุ๊ก
กิ๋นเป๋นงัวเป๋นควายเหมือนกั๋นนะ
<laughs> ปี้ว่างัวเหี่ยวใส่ <laughs> เดี๋ยวนี้
เก็มจำลำ
เออ โอ้ เฮ้ยเนาะ สปะนะ พันจอม
แต่กิ๋นได้แน่
กิ๋นได้แต่
กิ๋นได้
ถ่ายพยาธิกะ แต่ที่จริงเปิ้นรักษาบาดแผลนะ นี่ก็
หยุดเลือด ห้ามเลือด
แม่น แม่น ยาไอ้ยาไว้นี่ครับ ตอนนี้ฝนตกเริ่มมาละ เสียๆ ละ เดี๋ยวนี้เขาจะเสียบยิ้มก่อน
ครับ
แวบ อ๋อ ตั้งเข้าไป มันก็หลวมก่ะ
นี่เสียบหลวมมาแล้ว
เสียบหลวม งาน
ต้องเปลี่ยนผัก
เออ ต้องเปลี่ยนผักอะ
เนาะ
เสียบหลวมนี่บ่ได้เลยเนาะ
ไอ้หลวมๆ บ่ใครชอบ
บ่ชอบ เขาต้องชอบแบบฟิตๆ เนาะ
ฟิตหน่อย
วันนี้ฟิตลำนี่
ฟิตเกิน แต่ก็โอเคครับ ฟิตอยู่
เก่นเอาเด้อ เก่นเอาเนาะ
รุ่นนี้ต้องเก่นนะ
เก่นน้ำลายแปด
ไปหัว
เออ
ปวดหัว
อันนี้แน่นอนแล้วนะ อ่ะ ลองทดสอบ ทดสอบ ส่วนนี้กบอยู่นี่ตั๋ว อ่ะ กบนี่ตั๋ว กบ
เอาละ เอาละงั้น
มันเมกมุดหัวขวด หัวขวดอยู่
โอ้โห
โอ้ เรียบร้อย
ไป
โอเค ยับเขียดครับ ลุย เดี๋ยวขี่รถก่อนครับ ฝนตกเสียๆ
แล้วมันเหรอ
ปลาหนึ่งตั๋วละ เนาะ นี่ถ้ามือคูบเหียกำเดียวนะ
ตี้ขวบเฮาอยู่นี่นะครับ
เนาะ
เดี๋ยวทีนี้ นี่ โอเค นี่นะครับ
อ๋อ นี่คือแป๋งมา อ๋อ
สูตร
อ๋อ นี่นะ เจ๊นะ
เอ้ย เจ๋งเป้ง ยังหมานว่ะ
อันนี้คือตี้ขวบตี้แป๋งมา
ตี้แป๋งมา
คือยาจีมก่อ
เพื่อนี่โดยเฉพาะ
โอเค เข้าใจครับ
บ่ต้องใช้กระสังละ ก่อนเนาะ
เอาไป เออ
เออ เห็นไหม
มันได้กิ๋นได้กำ นี่ เรียบร้อย นี่ครับ เต็มขวดแล้ววะเนี่ย
โอ้ เต็มแล้วครับ เดี๋ยวนี้นะ ใกล้ละ
ไปลุยต่อ ปุ๊บ นี่ เรียบร้อย นี่ครับ สุดยอดเหรอ
แจ่ม
นี่
กำป๋าบ่ได้กิ๋นเขียดนี่หว่า
เขียด ได้หลายกงแล้วก่ะ
ได้หลายบงครับ แต่ว่าบ้านเฮานี่มันต้องถือเนาะ
ถือจะได้นะ
ไหว้ครูผีเขียงหน่อย
อ๋อ ไหว้ครูผีเขียงก่อน
ไหว้สา ไหว้สา
ต๋อนนี้รถน้ำมันหมดครับ
รถสตาร์ทบ่ติด
สตาร์ทติด เติมให้หน่อย อ้าว เจ้าเขา ไอ้แหงนก็
แก้ว ไอ้แหงนครับ แก้วธรรมชาติ
ไหน ไอ้แหงนยกจะได้ อ๋อ ต้องแหงนก็ อ่ะ
<sighs> ครับผม
ครับ ตอนนี้ฝนตกเสียๆนะครับอ่ะแก้หนาวให้หน่อยเนาะ เฮ้ยเนาะแก้หนาวอ่ะเอากับเขียดเฮาบัด
หนาวแก้หนาว
ไล่ไหลโก้งแล้วเนาะ
เด็ดหลายบอกเลย แต่บ่ป๊อดนะครับ
ว้ายไป
ปาดอยู่ปูนแฮมโล
ลุยต่อ นะ นี่ครับ
พอตัวด้านหน้าแฮม
เดี๋ยวเราจะไปทางหน้ากันต่อนะครับ ก็ขอสภาพรถเขา ปั่นมาสุดตางครับ คือห้อง
สุดยอด
ว่าแต่ <laughs> ล้อแม่จะหมุน
สายลุยไม่คุยให้เสียเวลา
<laughs> ล้อแม่จะบ่หมุนนะครับเขียดเขียวนะครับเคดีจิกนี่เป็นห้องเคดีจิก <laughs> ขอดนี่
เนี่ย
นี่ครับ โอ้เรียบร้อย
เข้าเยอะละ
เคดีจิกเนาะ ถอดหม้อกะ
ครับสุดยอด
โอ้นี่หลายโกงนี่
ตัวนี้
นี่ครับ
เสียงไว้ 4-5 บกมัน
8โกงเลย ไป
8-9 ก้ง
ควับ นี่ เรียบร้อย
เจ๋งเป้ง
ปุ๊บนี่ เขียดแม่ไข่ สุดยอด
ยอด
ไปก็ได้อาหารมาเนาะ ผักบุ้งก็ได้เนาะ ผักบุ้งแล้วก็เขียดป่าเขาจะแกงเขียดเซฟผักบุ้งก็
แกงเขียดใส่ผักบุ้ง
โอ้
นี่อย่ากลมกลมครับอูมามิ
เมนูนี่ ขอลา
เมนูนี่นะ
<laughs> นี่ครับ
กินให้โลกจำไปเลย
นี่ครับ
อาหารบะเคเนาะ
โอ้ ไอ้เขียวก็มีนะ
โอ้
นี่คือผลงานห้อมก็ นี่นะ
ครับ
นี่โตยาโกะก็
ครับ
อาหารญี่ปุ่น
นี่เขาอยากกินแบบเป็นตัว อย่าล้ำ
อ๋อนี่นะ
แซ่บแซ่บ
แซบิลี
แซ่บอีหลี ขนาดขายยังเหลืองนะ
<laughs> นะโอ้
โอ ย้
ยนานแล้ว
กินเป็นตัวอร่อยมันน่าอร่อย
ขาขามกันหนึ่งโบกแล้ว
โอ้โหบ่อยู่อันนี้นะ
สามโบกก็เนาะ
จำตังกับบ้านบ่ได้อะครับ
<laughs>
กบ
โอ้นี่กบหน่อย
กบ
โอ้ โอยาโกะ
พอ พอ
นี่ยามเขาจะเอาไปไอ้ทอดกระเทียมนะครับ
พอกบกับเขียด สูสีนะ
มันคนละไส้กันเลยนะ
บ่น่าจือกบเลย พอตัวนี้ยังซิ่งฮะ
โอ้นี่กลางดำนี่คือหมายถึง
มันเล่นฟิตเนส
อ๋อนี่เล่นฟิตเนสนะ
ไอ้กลางดำเป็นเขียดตัวผู้ครับ
แต่ตัวนี้มีกล้ามเนาะเอากล้ามขาเนาะบ่กล้ามน่องเนาะ
ครับ สุดยอด มันก็เหมือนเฮาที่บ่มีแฟนน่ะ
อ๋ออันนี้คือขี้ปุ๋มใหญ่น้อยอันนี้กินดุเนาะ
ราศีเสียแล้วนี่นะ
นี่เสียอันนี้ผอมน้อยอันนี้แบบ
ดูหลอนหมดเลย
อันนี้นักวิ่งนี่เนาะ นักวิ่งจะผอมน้อย
หัวเขาคอน
โอเค โอ้ไข่เต็มต้อง
ครับ แต่เฮาอยู่บ่กินไข่แต่เฮาอยากกินขี้มัน
อ๋อนี่เราต้องใส่กันเนาะ
ครับ
ใส่กัน โอ้ดูไข่ด้วยครับท่านผู้ชม ไข่งามเห็นเนาะ
ครับ
นี่เขียดอีจิกนะนี่ สวยสวยสวย
สุดยอด
ปาดมาขี้เดียนแปดออกมาปึ๊บ
มาบลื่นขี้เดียน
ใส่กันนะครับ ไอ้เหนียวนุ่มนับ ขี้ตือผ้า
แต่รู้สึกว่าขาวน่ะ มันต้องมีแก้ขาวนะ
ต้องมีอย่าง
ตัวแม่กลางอยู่สีขาว
อ๋อนี่นะ
ครับ
ถ้าตัวผู้กลางดำเนาะ อ๋อนี่นะครับวิธีพอเขียดนะครับว่าเป็นตัวผู้ตัวแม่นะครับ คือตัวแม่นี่กลางขาวเนาะ
ครับ
ถ้าตัวผู้นี่คือกลางดำ
ดำ
บางคนหันกลางดำเอ้าบ่เอาแล้วตัวผู้ปล่อยมันไปเหีย
ครับ
เอากลางขาวดีกว่า
เอากลางขาวอย่างเดียว
เพราะว่ามันจะมีไข่
ไข่
นี่ครับนี่เวลา
นี่บ่มีพอนี่นะ
ครับ นี่เวลาดูเขียดนะครับนี่ครับนี่คือตัวแม่มีไข่นะครับ คอยเตอะท่านผู้ชม โอ้โหไข่เต็มต้อง นี่ขนาดตัวไอ้ ตัวมันใหญ่นะเนาะ
ตัวบ่ใหญ่ครับ แต่ถ้าปูจะนี่
ตัวผู้
มันจะบ่มีไข่
นี่ครับนี่คือตัวผู้กลางจะดำนะครับ
กลางดำ
เอาผ่ามาปึ๊บเล่นมือตัวเองเหีย
เลือดเยิ้มไหม
<laughs> นี่ครับ ตัวผู้บ่มีไข่ครับ ตับกินได้กันนี่ตับ
ครับกินไปได้ครับมันเบียร์
เบียร์เนาะ
ครับ กินได้กับผมนะ ไข่ปลาวาฬ
นี่ครับอันนี้น้ำมันนี่วะ
น้ำมันไข่ปลาวาฬครับ
ไข่ปลาวาฬนะครับ
3 ช้อนโต๊ะ
3 ช้อนโต๊ะเนาะใส่ลงไปครับ
นี่
ไข่ปลาวาฬครับ
<laughs> 3 ช้อนโต๊ะ
เปิดแก๊สบุ้มเล่นขนตาให้เลย พร้อมกับขนตาเฮียนะ <laughs> แก๊สบุบใส่
เป็นตางอน
เดี๋ยวเรารอน้ำมันห่อนกำหนึ่งนะครับ นี่คือหอมขาวนะครับหรือกระเทียมเราจะใส่ประมาณกี่กีบ10 กีบพอครับ
10 กีบนี่ บ่เท่ากับเงินไทยเลยเนาะ
10 กีบนี่กี่บาท <laughs> จะแบะแอนแลนให้เรียบร้อยแล้วนะครับ
หอม
เอาตำกระเทียมนะครับ แก้คาวนะครับ น้ำขี้ตัน เดี๋ยวเขาไก่จะกลายเป็นในพวก แล้วอดโหลด
โอ้โหเลยเป็นยัง
ลืมใส่เกียร์ คือก็ตอนนั้นใส่รอบเอา
ครับ
จอมเบ็ดตรงนี้ปลาตัว3 โลไปเนาะ
ครับ
นี่ครับโอ้คือขนาด
เดี๋ยวนี้ก็ตี 2ตี 3แล้วนะ
ตี 2ตี 3ครับจอมเบ็ด
ผมอ่านว่ามันอาจจะ
นี่3 โลไปมั้งเนาะ
บ่อยู่อะนี่นะ
มันอยู่นะ5 โล
2 ขีดก็บ่ถึง มันนักขี้ <laughs> ป๋า
ใหญ่คือ
ปวดหัว ใหญ่ย้อนขี้
อันนี้เวลาตี
อ่า
3 นะครับจอมมดคืนได้ปลาตัวหนึ่ง
ครับ หนึ่งตัว
เอาละเอา
อย่างน้อยเขาก็ มีแต้มเนาะ
มีแต้มหนึ่งแต้มเอาละเอาได้3โบก
ใช่เชียว
<laughs> ตอนนี้คือแบบไฟไหม้
บ่ได้ควบป่ะ
เอาเขียดนะครับ ที่แรกก็พอน่ากินแต่
บ่ บ่ได้ควบป่ะ
บ่เหลือสักอย่างนะตอนนี้นะ ดูสภาพเขียด
เนาะ
เอาละยังได้อยู่ อันนี้ปนอกินทั้งกระดูก เขา นี่เชฟเก่านี่เจ๊นะ คือของ
กระทะไหม
ตอนนี้คือมันได้กินยังสักอย่าง
กระทะไหม
กระทะไหม จะทอดขี้คู่กินละเอว เอาลงต่อ
มันมีหลอกแก้ตัว
เราแก้ตัว
ใส่น้ำมันเหมือนเดิม เราก็ว่าดำว่ะ อืม
โอเค ใส่เต็มรอบ ครับ อันนี้เขาตั้งใจไว้ทอด ไอ้เขียดกระเทียมนะครับ
ครับ
แต่พอกระเทียมครับยังข้างอยู่โคกอยู่ <laughs> แล้วมันจะชัดเจน
ทำมาได้ไหม
คือรับไม่ได้เมนูนี้ แต่ก็ยังดีที่เหลือเขียดอีจิกอยู่นะครับ
อ่า ดี <laughs>
อ้าว แก้ได้ป่า3 โลไปเอา คอยก่อนครับการย้อนป่าแล้วครับ นี่
เอาลำมาหน่อย
เป็นเมนูเป็นปลาทอดกระเทียมก็แล้วกันนะครับ เต็มกระทะเนาะ
สุดยอดอันเนี้ย
โบกครับแก้เขา ขาเขียดอีจิกครับ แต่ไอเขียดไอตัวน้อยๆคือแหลวหมดแล้วนะ
<laughs>
<laughs> แหลวหมด
แต่ว่าเขียนนี่กินได้ครับ บ่มีพิษมีภัย กินได้
บ่หัวหัว
บ่ฮู้หัวฮู้ไส้
นี่ก็จะเป็นวิถีชีวิตคนบ้านนอกก็ประมาณนี้ครับเนาะ โลหาป๋า โลหาเขียด แล้วก็มาเยียะเดียวเนาะ หนึ่งเมนูทอดกิ๋น
กับข้าวกิ๋น
คือว่าเยียะกับข้าวเยียะกับแกล้มเนี่ย ดึกๆ ก๋างคืนเนี่ย ช่วงนี้หน้าฝน หาได้ง่ายๆ ครับ ก๋างต้งก๋างนา ก๋างไฮ่ก๋างสวนเนาะ มีหมดทุกอย่าง
ครับ
หาจับ นักล่าเขาเนาะ แต่วันนี้
นักล่าต้องพาเพลิน
นักล่าพาเพลิน วันนี้มัวไปหน่อย
วันนี้อาจจะผิดแผนไปหน่อยครับ ผิดคิว ผิดคิว
ธรรมดาครับ โลละหากิ๋นก็ได้พ่องบ่ได้พ่องประมาณนี้เนาะ
ได้พ่องบ่ได้พ่องมันเป๋นปกติครับ ปกติ เวลาไปหาป๋ามันก็ผิดคิวอะ หาป๋าได้เขียด มันก็ต้อง
แต่ถ้าอยากได้แน่นอนเลย ไปตลาดครับ จบ
ไปกาดแลงเถอะ
ไปกาดแลง เอาอย่าง
ผมแนะนำเลย
ไปกาดแลง เอานะครับ ตี้ไอ้โลล่าหากิ๋นมาคืนนี้นะครับ มีป๋าเหียตั๋วนึ่งเนาะ จอมเบ็ด
ครับ
แล้วก็เขียดนะครับ โละส่องต๋ามก๋างตางนะครับ ก็เหลือประมาณเต้าอี้นะครับ ก็คลิปนี้บ่มีสาระ บ่มีหยังสักอย่างอะ ก็ผ่อเอาเต๊อะ นี่ก็คือวิถีชีวิตของคนบ้านนอกก็ประมาณนี้นะครับ ดึกดื่นกลางคืนก็ยังจดเหล้ากั๋นอยู่ ผ่อเอาเต๊อะ
แลงมาเซ เมียด่ายังกิ๋นอยู่
เมียด่ายังกิ๋นอยู่นะครับ อ่ะ ค่ำคืนนี้ก็ราตรีสวัสดิ์นะครับ ขอบคุณตี้ติดต๋ามรับชมน้อยโกบ่าวเหนือพาลุยครับเน่อ ก็มีสาระพ่อง มีสาระพ่อง ผ่อเอาม่วนและความบันเทิงนะครับ ขอบคุณ สวัสดีครับ ขาใบ้ขาเหงา